สวัสดีครับนี่คือคิดไซโค้งครับบอลไทยยังไงต้องคิดไซโค้งอยู่กับผมเจ วรปัฐนะครับวันนี้มาติดตามเรื่องราวข่าวสารของวงการฟุตบอลไทยที่น่าสนใจทั้งในสโมสรแล้วก็ทีมชาตินะครับอยู่ในคลิปนี้เรียบร้อยแล้วอย่าลืมครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube ใน Facebook ใน TikTok นะครับแล้วก็รวมถึงช่องทางของเว็บไซต์ด้วยนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามในช่วงที่ผ่านมาและขอบคุณทุกยอดวิวทุกยอด Subscribe ที่เข้ามาด้วยนะครับแล้วก็ ทุกการคอมเมนต์ทีมงานของเราก็ดูมาตลอดนะครับอาจจะมีตรงไหนผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วยแต่เจตนาที่เราจะนำเสนอคลิปทุกคลิปเนี่ยนะครับโดยเฉพาะคลิปตรงนี้ที่ผมเล่าให้ฟังทุกวันเนี่ยก็กลั่นกรองมาด้วยข้อมูลที่เราคิดว่าเป็นประโยชน์กับวงการฟุตบอลอย่างแน่นอนส่วนสินค้าครับที่อยู่กับเรานะครับแน่นอนโอ้โหวันนี้เป็นคิวของนาง Grainey นี่แกะมาแล้วเรียบร้อยแอบกินไปก่อนแล้วนะครับ Grainey เนี่ยล่าสุด โอวัลตินไวท์มอลต์ซื้อได้เลยที่ 7-Eleven ทุกสาขานะครับราคาเพียงแค่20 บาทเท่านั้น ถ้วยนี้20 บาทเหมือนเดิมซื้อครบ500 บาทนะครับแลกของพรีเมียมได้ inbox ไปเลยที่เพจของ Grainey ทาง Facebook นะครับ500ไม่รวมส่วนลดนะแต่ราคานี้20 บาทเนี่ยก็ราคาปกติอยู่แล้วนะครับซื้อกันได้เลยสำหรับ Grainey นะครับ
ง่วง ซึมอยู่ สดชื่นจริงเปล่า เปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบ ใหม่เกรเน่พลัสเนเก็ตกราโนล่าบาร์ผสมอัลมอนด์ อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆเกรเน่พลัสเนเก็ตกราโนล่าบาร์อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อเอง 7-Eleven 15 บาทขายแล้ว ซื้อหรือยังอ่ะซื้อสิซื้อยังไม่ซื้ออีกไปซื้อสิ
คลิปนี้ยังคงติดตามความพร้อมรายวันของทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีที่เดินทางไปทำศึกชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายที่กาตาร์นะครับโอ้โหการเดินทางมาซ้อมในวันนี้ที่สนามอัลเอซาวทีมงานของสมาคมมีการถ่ายภาพตอนลงรถนะครับโอ้ก็เพิ่งสังเกตเห็นเหมือนกันว่ารถที่ทางเจ้าภาพเตรียมไว้ให้เนี่ยมีการแรปหรือว่าติดสติ๊กเกอร์รถบัสแต่ละคันเนี่ยเป็นลายธงชาติแล้วก็ชื่อของแต่ละชาติที่เข้าแข่งขันในรายการนี้นั่นหมายความว่ามีทั้งหมด16ชาติก็16คันอันนี้คือความเข้าใจของผมนะครับก่อนเริ่มการฝึกซ้อมได้เห็นภาพที่น่ารักมากๆก็คือน้องๆช่วยกันหยิบน้ำหรือว่าอุปกรณ์การซ้อมนอกเหนือจากของของตัวเองนะครับคืออันไหนเป็นของส่วนรวมก็ช่วยกันหยิบไปด้วยไม่ใช่ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของคิดแมนหรือว่าคนซักเสื้อผ้าที่ต้องเตรียมอุปกรณ์อย่างเดียวเท่านั้นเราก็เห็นกันบ่อยนะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่ส่วนนี้ยังมีไม่เพียงพอซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าชาติที่เขาให้ความสำคัญกับเรื่องของฟุตบอลในระดับนานาชาติเนี่ย ต้องมีอย่างน้อย3คนขั้นต่ำแต่ก็เข้าใจได้นะครับว่าของเราเองเนี่ยงบประมาณอาจจะยังไม่เพียงพอซึ่งก็คงต้องพัฒนากันต่อไปหลังจากที่เดินทางไปถึงครับมาซาทาดะ อิชิอิก็มีโอกาสได้คุยกับทีมงานสตาฟของทีมชาติญี่ปุ่นนะครับที่คงจะฝึกซ้อมก่อนเราหรือว่าอาจจะซ้อมสนามใกล้ๆกันนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็เพิ่งจะเจอกับโค้ชทีมชาติญี่ปุ่นในชุดนี้ซึ่งก็เป็นอดีตทีมงานสตาฟของคาชิมะแอนเลอร์ที่อิชิเนี่ยเคยทำงานอยู่ที่นั่นนะครับส่วนโค้ชระเองก็มีการขึ้นเกมครับบอกวิธีการว่าวันนี้จะซ้อมอะไรบ้างซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเราเห็นกระดานแบบนี้นะครับที่โค้ชเขียนเนี่ยนั่นหมายถึงหัวข้อหลักของการซ้อมเนี่ยจะเป็นเรื่องของเกมรุกและก็วิธีการในการที่จะเจอกับคู่แข่งในเกมนัดต่อไปซึ่งของเราก็คือการเจอกับทางอิรักครับก่อนการซ้อมเนี่ยโสพลวิทย์รักญาติกัปตันทีมชุดนี้นะครับในตำแหน่งผู้รักษาประตูก็บอกว่าขอบคุณโค้ชระที่มอบตำแหน่งกัปตันทีมให้กับเขาและก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดสภาพความพร้อมตอนนี้ทุกคนก็ถือว่าเต็มที่เรื่องของร่างกายก็คิดว่าเกมแรกเจอกับอิรักเนี่ยจริงๆตั้งเป้าอยากเอาชนะและจะพยายามทำให้ได้โฟกัสไปทีละเกมรายการนี้ทุกคนเนี่ยอยากจะไปโอลิมปิกส่วนการทำงานในตำแหน่งผู้รักษาประตูของเขาก็เชื่อว่าทุกคนเนี่ยพยายามแข่งขันกันอย่างเต็มที่เพื่อให้เกิดคุณภาพในการฝึกซ้อมและก็ให้โค้ชตัดสินใจเลือกสุดท้ายก็ฝากแฟนบอลให้กำลังใจทีมชาติไทยในชุดนี้กันด้วยนะครับส่วนหัวข้อในการฝึกซ้อมเนี่ยก็จะเน้นไปที่การยืนตำแหน่งครับโดยเมื่อวานเนี่ยถือเป็นการขึ้นเกมรุกครั้งแรกนะครับหลังจากที่ได้ซ้อมทำร่างกายตลอดที่ประเทศไทยแล้วก็เดินทางไปถึงที่กาตาร์ก็มีการ ฟื้นฟูร่างกายเพื่อให้ทุกคนเนี่ยมีคุณภาพกล้ามเนื้อที่พร้อมใช้งานพอๆกันก็มีการตรวจวัดค่ามวลกล้ามเนื้อกันตลอดนะครับบางคนมีเกมหนักมาบางคนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีเกมแมตช์ฟิตกับสโมสรเลยบางคนลงเล่นอย่างต่อเนื่องก็ต้องพยายามหาจุดกึ่งกลางเพื่อทำให้ทุกคนเนี่ยมีร่างกายที่เท่าเทียมกัน ทั้งตัวจริงและก็ตัวสำรองส่วนหัวข้อหลักๆนะครับสำหรับการซ้อมก็คือดูคุณภาพของอิรักแล้วก็จับจุดอ่อนต่างๆในแผงเกมรับของเขาวิธีการสร้างเกมของเขาเป็นยังไงในการบิวอัพจากแดนหลังส่วนทีมไทยเนี่ยเมื่อโค้ชได้บอกการบ้านกับเด็กๆแล้วเนี่ยก็ถึงเวลาที่จะเอารายละเอียดเหล่านั้นมาลงในภาคสนามจริงเพื่อทบทวนและก็ย้ำคิดย้ำทำเพื่อให้เกิดความเข้าใจรวมถึงความเคยชินด้วยนะครับทุกอย่างต้องเป็นอัตโนมัติเวลาเสียบอลจะทำยังไงเวลาไม่มีบอลจะไปไล่ยังไงและที่สำคัญเวลาครอบครองบอลทำยังไงให้เสียบอลยากหรือถ้าเกิดว่าเสียบอลแล้วจะตัดแล้วโต้เพื่อเล่นเกม transition เปลี่ยนจากรับเป็นรุกยังไงซึ่งต้องทำให้เร็วกว่าอิรักก็มีการประเมินเรียบร้อยแล้วนะครับเท่าที่ผมติดตามมาเนี่ยก็ได้ทราบว่าจังหวะแล้วก็ความเร็วของฟุตบอลเนี่ยไม่ได้หนีกันมากแต่ความชัวร์เนี่ยต้องยกให้อิรักชัวร์กว่าดังนั้นการเข้าทำของทีมไทยการขึ้นเกมเมื่อวานที่ผ่านมาที่มีการฝึกซ้อมก็จะเน้นการยืนตำแหน่งในการเข้าทำซึ่งแต่ละจุดในการฝึกซ้อมก็จะเอาเทปของอิรักมาแกะนะครับว่าเวลาเกมป้องกันที่เขาเสียประตูเนี่ยเขาเสียประตูในลูกแบบไหนบ้างเช่นการโจมตีจากด้านข้างฟุตบอลแรกของอิรักชัวร์ไหมถ้าเกิดมงสกัดชัวร์แล้วพื้นที่ไหนที่เขาจะสกัดไป
เราจะได้หาวิธีการในการไปตัดบอลคืนหรือถ้าเกิดว่าเขาไม่ชัวร์เขาสกัดมาฟุตบอล2จะตกตรงจุดไหนเป็นหลักเราก็ต้องหาวิธีการในการที่จะเก็บบอลตรงนั้นเพื่อชิงความได้เปรียบในการยิงประตูรวมถึงการเจาะทางลึกด้วยครับตั้งแต่ตรงกลางยาวไปจนถึงหน้าปากประตูอิรักมีการเคลื่อนที่ในการเล่นเกมรับยังไงบ้างทั้งกองกลางและก็กองหลังไม่ว่าจะเป็นการป้องกันหน้าลายเกมรับหรือว่าหลังลายเกมรับซึ่งทีมไทยเองเนี่ยก็เริ่มซ้อมในหลากหลายรูปแบบแล้วนะครับถามว่าจะมีความชำนาญมากพอไหมสปีดบอลจะเร็วพอไหมในการเจอกับอิรักผมก็ตอบได้เลยนะครับว่ามันอาจจะเป็นบาง step ที่น้องๆเนี่ยมีความเคยชินติดตัวมาจากสโมสรแต่วิธีการอย่างเงี้ยโค้ชหลักก็ใส่ให้อยู่แล้วดังนั้นก็ต้องมาดูว่าใครที่เล่นลูกลักษณะแบบไหนเก่งบ้างและก็ต้องพยายามจัดผู้เล่นที่ลงตัวในการเล่นแบบวิธีการนั้นไปก่อนหลังจากนั้นก็ค่อยปรับเปลี่ยนแผนแล้วหาคนที่โจมตีในรูปแบบหนึ่งที่ทีมงานคิดว่าเหมาะสมในการที่จะเปลี่ยนลงไปเพื่อยิงประตูหรือว่าพลิกเกมในกรณีที่เราตามหลังฉะนั้นพวกนี้คือรายละเอียดนะครับรวมถึงจุดสุดท้ายในกรอบเขตโทษไม่ว่าจะเป็นจุด12หลาหรือว่าจุด6หลานะครับก็จะมีจุดเข้าทำก็คือเสา1เสา2และก็ตรงกลางประตูการยิงประตูจะมี3จุดหลักๆตรงนี้แหละครับ ซึ่งทีมงานของโค้ชอิสระก็พยายามดูว่านักเตะชุดนี้มีจุดเด่นในการโจมตีตรงไหนมากที่สุดที่สามารถทำได้ดีจากนั้นเนี่ยก็เพิ่มเติมในจุดที่ยังด้อยอยู่แล้วก็พยายามเน้นความเร็วแม่นยำและชัวร์ซึ่งต้องใช้โอกาสไม่เปลืองจริงๆฟังแล้วมันดูง่ายนะครับเหมือนหลักการทั่วไปถ้าคุณเร็วกว่าเขาแล้วคุณแม่นกว่าเขาทุกอย่างก็จบแต่ในสถานการณ์ของการเตรียมทีมฝึกซ้อมเนี่ยมันไม่ได้ง่ายแบบนั้นนะครับคือต้องมาประเมินคู่แข่งด้วยว่าคุณภาพที่เราทำในการฝึกซ้อมจะสามารถเอาชนะเขาได้จริงไหมหรือถ้าเกิดว่าไม่สามารถเอาชนะเขาได้รูปแบบเกมที่มันสูสีคู่คี่จะล่อเขาออกมาจากพื้นที่ยังไงเพื่อเราสามารถทำเกมรุกได้อย่างถนัดซึ่งการแข่งขันในระดับเอเชียเนี่ยก็มีความเหมาะสมกับทีมชาติไทยอย่างหนึ่งนะครับคือถ้าเกิดเราเล่นรับและก็โต้ถ้าเราโต้เร็ว transition เปลี่ยนจากรับเป็นรุกได้ค่อนข้างคมเวลานักเตะไทยเล่นแบบมีพื้นที่เปิดส่วนใหญ่มักจะทำได้ดีแต่ทีมไทยเนี่ยไม่ชอบครองบอลบุกใส่คู่แข่งที่ตั้งรถบัสรับลึกเพราะว่าเราเล่นเจาะหน้าลายหลังลายไม่ค่อยเก่งเพราะนักเตะไทยเนี่ยมีการเล่นร่วมกันที่ไม่ค่อยดีที่เรียกว่าสไตล์ combination play ดังนั้นเนี่ยโค้ชระเองพยายามจะมาปรับเรื่องนี้ตั้งแต่เขาสร้างทีมในช่วงต้นๆแล้วนะครับเราก็จะเห็นว่าผู้เล่นในโครงสร้างหลักหลายๆคนที่เคยทำงานร่วมกันมาอย่างในรายการโดฮาคัพก่อนหน้านี้ก็ทำงานได้ดีอาจจะไปดูไม่ค่อย work เท่าไหร่ในซีเกมก็ด้วยเรื่องของร่างกายของนักกีฬาที่อาจจะขาด match fit ไปแล้วก็ไปเล่นในเกมที่ค่อนข้างถี่ในซีเกมแต่ก็มายอดเยี่ยมในชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกซึ่งณตรงนั้นเนี่ยก็มีหลายเกมที่ทีมไทยเนี่ยต้องเล่นในสถานการณ์ที่ครองบอลบุกใส่คู่แข่งเป็นหลักมีเพียงแค่ เกมกับมาเลเซียเท่านั้นที่จะมีจังหวะแลกกันบ้างซึ่งทำให้ทีมไทยเนี่ยเล่นไม่ได้ยากดังนั้นพอตัดภาพมาต้องเล่นเป็นฝ่ายรับแล้วก็รอจังหวะโต้ในเกมระดับเอเชียก็เชื่อว่าอิรักเองเนี่ยเมื่อเขาได้ครองบอลแล้วตั้งเกมได้ก่อนเราเขาต้องบุกเข้าใส่แน่ๆโอเคฟุตบอลเกมแรกมันอาจจะไม่ได้ผลีผลามมากนักนะครับแต่ถ้าเกิดเราเสียประตูยากเรายังไม่โดนเขายิงง่ายๆเขาก็จะค่อยๆเพิ่มความเข้มข้นในการเล่นมากยิ่งขึ้นเพิ่มสปีดบอลมากยิ่งขึ้นและเมื่อเพิ่มความเร็วในการออกบอลจ่ายบอลก็ต้องดูว่าเขาชัวร์หรือเปล่าถ้าเขาชัวร์ก็เอาไปเหมือนตอนที่เราเจอจอร์แดนแล้วเราสู้เขาไม่ได้อันนั้นคือพอเขาเร่งจังหวะบอลเขาชัวร์เราตามไม่ทันเราก็เสร็จแต่ถ้าเกิดว่าอิรักเร่งจังหวะบอลแล้วไม่ชัวร์เหมือนจอร์แดนซึ่งผมเชื่อว่าคุณภาพของอิรักไม่เท่าจอร์แดนแน่นอนเราได้ประโยชน์จากการแพ้จอร์แดนในวาฟคัพมาแล้วและผมเชื่อว่าจอร์แดนคือทีมอันดับต้นๆของทัวร์นาเมนต์นี้ซึ่งอยู่สายบนด้วยอยู่คนละฝั่งกับของเราฉะนั้นการเจออิรักอิรักจบอันดับ6ย้ำอีกครั้งหนึ่งในวาฟคัพเราจบอันดับ7แม้ว่าโครงสร้างผู้เล่นจะมีการปรับเปลี่ยนไปบ้างแต่การเอานักเตะจากลีกของยุโรปมาเล่นเนี่ยด้วยความสามารถเฉพาะตัวอาจจะดูดีแต่การเล่นเป็นทีมหรือความเข้าใจในเกมรับต้องเล่นเป็นกลุ่ม เขาก็อาจจะยังมีปัญหาเหมือนกันดังนั้นต้องดูนะครับว่าถ้าทีมไทยซ้อมขึ้นเกมรุกไปเนี่ยผมก็เชื่อว่าเขาคงจะเห็นเหมือนกันว่าอิรักเองน่าจะมีแผลที่เราพอจะเจาะเข้าทำได้ในการตัดบอลและก็เล่นเปลี่ยนจากรับเป็นรุกให้เร็วดังนั้นสถานการณ์นี้สนุกแน่นอนนะครับขอเพียงแค่เราเสียประตูให้ช้าไว้ให้อิรักบุกเร่งจังหวะบอลเข้าใส่แล้วให้เขาพลาดจังหวะนั้นจะเป็นของทีมไทยแล้วตัดขอให้ชัวร์นะครับใช้โอกาสไม่เปลืองซึ่งหลังจากนี้ก็เหลือเวลาไม่มากแล้วนะครับอย่างวันนี้เนี่ยก็จะมีการแถลงข่าวกับสื่อมวลชนความพร้อมครั้งสุดท้ายก่อนทำการแข่งขันอีกทีหนึ่งซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการฝึกซ้อมที่สนามแข่งขันจริงย้ำอีกครั้งนะครับเกมแรกไทยเจออิรักในชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายคัดโควต้าไปโอลิมปิกเกมส์ที่ประเทศฝรั่งเศสแมตช์แรกในวันที่ 16 เมษายน 4 ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทยที่อัลยานูฟสเตเดียมถ่ายทอดสดทาง True Vision True Sport 2 ช่อง 667 นะครับ
และทั้งหมดนี้คือคิดไซโค้งครับบอลไทยยังไงต้องคิดไซโค้งอยู่กับผมเจ วรปัฐอย่าลืมนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกช่องทางที่ขึ้นตรงนี้ทั้ง Facebook ทั้ง TikTok รวมถึงทางเว็บไซต์ด้วยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจที่กดติดตามแล้วก็อ่านข่าวสารของเรามาโดยตลอดและก็อย่าลืมซื้อสินค้าของทาง Grainey ด้วยนะครับเหมือนเดิมนี่ครับ ถ้วยนี้20 บาทนะอาจจะไม่มีโปรโมชั่นลดราคาในช่วงนี้แต่ว่าถ้าซื้อครบ500 บาทนะครับไปแลกของพรีเมียมได้เลยที่เพจของ Grainey นะครับเอาสลิปไปเลยซื้อ500ปุ๊บคุณส่งสลิปไปที่เพจของ Grainey ทาง Facebook นะครับเดี๋ยวเขาส่งของพรีเมียมมาให้ตุ๊กตานี้ก็มีนะครับผ้าห่มน่าจะมีอยู่แล้วก็น่าจะมีก้งมีแก้วนะครับมีของให้แลกกันอยู่แล้วอย่าลืมครับ Grainey นะครับโอวัลตินไวท์มอลต์อันนี้ของจริงอร่อยมากซื้อได้ที่ 7-Eleven เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ